เรื่องเล่าสยองขวัญครั้งนี้เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงท่านหนึ่ง ที่ได้พบเจอผีเปรตขอส่วนบุญ ณ วัดช่องนนทรีย่านพระรามสาม วัดช่องนนทรีเป็นวัดเก่าแก่ย่านพระรามสาม มีพระอุโบสถสถาปัตยกรรมแบบสมัยอยุธยาตอนปลาย ภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงามและพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ ช่วงกลางวันวัดช่องนนทรีจะค่อนข้างเงียบไม่ค่อยมีผู้คน จะยกเว้นช่วงวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้นที่จะมีผู้คนมาทำบุญ ส่วนในช่วงกลางคืนยิ่งเงียบสงัดแทบไม่มีใครกล้าเดินผ่าน เนื่องจากวัดนี้เป็นที่เล่าลือกันว่าผีดุแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หญิงสาวท่านนี้ได้ไปทำงานแถวๆวัดช่องนนทรี ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเล่าลือกันว่าผีดุมากๆ ในช่วงที่ทำงานแถววัดช่องนนทรี หญิงสาวท่านนี้ได้เห็นกับเด็กชายคนหนึ่ง ขอใช้นามสมมุติว่าบอย บอยดูสภาพจากภายนอกแล้วเหมือนคนที่ติดสารระเหยอย่างรุนแรง สภาพผอมแห้ง ดวงตาแห้งแล้งไร้ชีวิตชีวา อาศัยอยู่แถวชุมชนย่านวัดช่องนนทรี หญิงสาวท่านนี้พบเจอกับบอยบ่อยๆ และบอยก็มักจะชอบขอเงิน ซึ่งหญิงท่านนี้ไม่ให้ แต่จะพาบอยไปเลี้ยงข้าวแทน เพราะรู้ว่าถ้าหากบอยนำเงินไปก็จะไปซื้อสารระเหยมาสูดดม หญิงสาวทำงานอยู่แถววัดช่องนนทรีนานถึงสองเดือน แต่ก็ไม่ได้ทำงานแล้ว และได้ย้ายไปทำงานที่อื่น ในคืนหนึ่งที่หญิงสาวหลับฝันอยู่ หลับนอนหลับอยู่ ก็ได้ฝันเห็นวัดช่องนนทรี และได้ยินเสียงหวีดเล็กแหลมดังมา และเมื่อผู้หญิงท่านนี้มองไป ก็ปรากฏว่าใบหน้านั้นคล้ายกับบอย ซึ่งเป็นคนที่ติดสารระเหย หญิงสาวท่านนี้ก็คงได้แต่ภาวนาว่าอย่างไรแล้วจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เมื่อตื่นเช้ามาหญิงสาวท่านนี้จึงเล่าเรื่องดังกล่าวให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ได้แต่บอกว่า เมื่อบอยยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์มิได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม หรือสร้างกุศลผลบุญแต่อย่างใด เมื่อตายไปจึงได้รับผลกรรม และไปเกิดในอบายภูมิคือนรกชั้นอเวจี ที่อยู่ต่ำสุดของนรกทุกขุม ยกเว้นมหานรกอเวจี น่าสงสารที่บอยไม่มีใครทำบุญกรวดน้ำไปให้ จึงมาปรากฏกายให้ผู้หญิงท่านนี้เห็น ที่ในใจลึกๆอาจจะมีจิตเมตตาสงสารเขาอยู่ก่อน เพื่อขอให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ และหลังจากนั้นหญิงท่านนั้นก็จะสวดมนต์ก่อนนอนทุกๆวัน พร้อมกับแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ต่างๆด้วย ขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ